ตอนนี้แฟนลิเวอร์พูลน่าจะกำลังใจสั่นอยู่นะคะ เพราะว่าสถานการณ์เรื่องการย้ายทีมของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จากนี้ไม่ใช่ข่าวลืออีกต่อไป หลังจาก หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมามีกระแสเรื่องการย้ายทีมของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ออกมาแบบหนาหูมาก เริ่มมาจากสื่อฝั่งสเปนอย่างมาก้าได้มีการรายงานมาว่า ลิเวอร์พูลน่าจะกำลังเสียเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ไปเพราะว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ตอบรับข้อเสนอในการย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริด ในขณะที่มีข่าวลือเรื่องนี้ออกมา มันก็ไม่ได้มีการปฏิเสธออกมาจากบรรดานักข่าวสายหงแดงแต่อย่างใด รวมถึงมันมีข่าวสวนออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังมองหาแบ็คคนอื่นๆ เพื่อที่จะเข้ามาเสริมทัพ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดีนฮุยเซนจากบอร์นมัธรวมถึงเยเรมี่ฟิมปงอดีตผู้เล่นของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับไบเออร์เรเวอร์คูเซนซึ่งเป็นแบ็คขวาที่น่าจะมีสายคล้ายๆกับเทรนต์คือเป็นแบ็คขวาจอมบุก และเรื่องราวนี้มันยิ่งตอกย้ำไปกว่านั้นเมื่อบรรดานักข่าวระดับเสียสูงไม่ว่าจะเป็นฟาบริซิโอ โรมาโน่ เดวิดซอนตรีน ทุกแขนงของสื่อได้มีการรายงานไปในทางเดียวกันว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้รับข้อเสนอจากเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวานในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะคะ ช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่งนะคะ ทางด้านของโรมาโน่ได้มีการรายงานออกมาว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของเรอัลมาดริดได้มีการส่งเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของเงื่อนไข condition ต่างๆ ไปให้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้พิจารณาอย่างทางการแล้ว และว่ากันว่าดีลนี้อาจจะจบในระยะเวลาสัญญา ห้า ปี ในเรื่องของค่าเหนื่อยบางสื่อก็บอกว่าอยู่ที่ราวๆ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ถ้าตีเป็นเงินยูโรก็อาจจะมากกว่านี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่อาจจะดูค่อนข้างที่จะเหมาะสม จริงๆแล้วต้องบอกว่าตัวเลขที่เรอัลมาดริดให้มันก็ใกล้เคียงกับเทรนด์ที่ได้รับอยู่กับลิเวอร์พูล เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะสื่อก็บอกว่าเทรนด์รับค่าเหนื่อยอยู่กับลิเวอร์พูลราวๆ หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ถึง สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ มันก็อาจจะแบบเหมือนเพิ่มมานิดหน่อยนะคะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงขึ้นนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าในรายของโรมาโน่เขาก็บอกว่าดีลนี้นี่คือเขาใช้คำว่า very very close ก็คือใกล้จะบรรลุข้อตกลงก็คือใกล้จะปิดดีลนี้แล้วเหลือเพียงแค่การประกาศอย่างทางการเท่านั้นนะคะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
เรื่องนี้ก็รอติดตามกันนะคะสำหรับติ๊กติ๊กมองว่าข่าวนี้ค่อนข้างน่าจะชัวร์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติแล้วเวลาที่ข่าวไหนออกมาไม่จริงมีข่าวลือมั่วซั่วบรรดานักข่าวสายหงแดงจะออกมาดับเทียนทันทีแต่เรื่องนี้ก็คือเงียบกริบนะคะก็คาดว่าลิเวอร์พูลจะเสียเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ออกไปแบบฟรีๆแล้วตามข่าวข่าวลือก่อนหน้านี้นะคะก็บอกมาว่าจริงๆแล้วลิเวอร์พูลรับทราบว่ามันกำลังมีดีลนี้เกิดขึ้น โดยพวกเขามีความเชื่อว่าเรอัลมาดริดน่าจะมีการแจ้งให้ลิเวอร์พูลได้ทราบก็คือเป็นเหมือนการให้เกียรติอ่ะก็มีการแจ้งให้ทราบนะว่าตอนนี้เรากำลังมีการพูดคุยกับนักเตะของคุณอยู่ซึ่งตามจริงแล้วด้วยด้วยเงื่อนไขสัญญาระยะเวลาสัญญาของเทรนต์ที่กำลังเหลืออยู่อะค่ะมันไม่จำเป็นเลยว่าลิเวอร์พูลอ่าไม่จำเป็นเลยว่าเรอัลมาดริดจะต้องขออนุญาตลิเวอร์พูลแต่ด้วยความเหมือนเป็นความให้เกียรติอะก็เลยอะเป็นการแจ้งเพื่อทราบว่ากำลังมีการพูดคุยในดีลนี้อยู่ แล้วก็โรมาโน่ได้มีการรายงานเพิ่มเติมนะคะว่าจริงๆแล้วดีลนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเหมือนแบบเรอัลมาดริดเริ่มให้ความสนใจเทรนต์มาตั้งแต่หนึ่งปีที่แล้วก็คือตั้งแต่แบบประมาณมกราคมที่ผ่านมาอ่ะมกรามีนาช่วงช่วงต้นต้นปีที่ผ่านมาอ่าเขาก็แบบว่าเออเนี่ยให้ความสนใจมานะคะจนกระทั่งดีลมันเกิดขึ้นแบบจริงๆจังๆเลยก็คือเมื่อช่วงต้นมกราคมที่ผ่านมาแต่ตอนนั้นลิเวอร์พูลก็ได้มีการ reject ข้อเสนอนี้ไปนะคะก็เลย จะกลับมาซึ่งโรมาโน่เขาก็ได้การมีการปักหมุด ทวิตเตอร์เกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้เลยนะใน Twitter ของเขาอะเนี่ยเรอัลมาดริดจะกลับมาเนี่ยอย่างแน่นอนแล้วก็จะกลับมาพร้อมกับการเซ็นนักเตะฟรีเออนะคะมันก็จะเป็นการเซ็นฟรีที่อ่ะแน่นอนหนึ่งไม่ได้เสียในเรื่องของค่าตัวให้กับลิเวอร์พูลแต่คาดว่าก็คงมีเรื่องของค่าน้ำหมึกค่าลายเซ็นเทรนต์รวมถึงค่ากินเปล่าค่าดำเนินการของเอเย่นด้วยนะคะเอเย่นของเทรนต์ก็คือไม่ใช่ใครอื่นไกลก็คือพี่ชายของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นั่นเองแล้วเขาก็บอกนะคะว่าเหมือนพี่ชายของเทรนต์เนี่ยก็คือเหมือนมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีกับเรอัลมาดริดอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็อาจจะด้วยความสนิทสนมของของเทรนต์กับจูดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยเหมือนมีจุดแกนกลางในการเชื่อมตรงกลางระหว่างเรอัลมาดริดกับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ด้วยนะคะอันนี้ก็รอติดตามกันซึ่งติ๊กว่าดีลนี้น่าจะจบในเร็วๆนี้อาจจะถ้าสมมุติว่าจบแล้วอาจจะไปประกาศจริงๆก็อาจจะเป็นในช่วงเอ่อจบฤดูกาลหรือใกล้ๆจบฤดูกาลเหมือนชัวร์แล้วว่าเอ้ยสถานการณ์ของลิเวอร์พูลนิ่งแล้วเป็นแชมป์แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าถ้าประกาศตอนนี้เนี่ยอาจจะทำให้กระทบ ต่อสถานการณ์ของลิเวอร์พูลอยู่ณเวลานี้ซึ่งเอาจริงในดีลของเทรนต์อะในมุมติ๊กนะติ๊กรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความเซอร์ไพรส์อะไรเพราะว่ามันก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์ว่าสามนักเตะของลิเวอร์พูลที่กำลังสัญญาจะหมดลงเนี่ย อาจจะต่อได้เพียงแค่สองซึ่งตอนนั้นติ๊กเดาว่าฟานไดค์กับโม คนที่น่าจะไปมีโอกาสไปมากๆก็คือทางด้านของเทรนต์เพราะว่าสองคนที่ติ๊กไล่มาเมื่อสักครู่ค่ะเขาค่อนข้างยืนยันชัดเจนว่าตัวเขายังอยากค้าแข้งอยู่กับลิเวอร์พูลยังอยากอยู่กับลิเวอร์พูลและทีนี้นะคะมีในส่วนของฟันไดด้วยนะคะตามข่าวหลังจากมีข่าวของเทรนต์ออกมาเนี่ย มันก็มีข่าวรายงานบอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังที่จะเร่งปิดดีลเร่งต่อสัญญาเฟอร์จิลฟันไดอยู่นะคะซึ่งคาดว่าในดีลนี้อาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากมายหมายถึงว่าไม่ได้ยากน่าจะไม่ได้ยากในดีลนี้นะคะเพราะว่านักเตะเองก็พร้อมที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลในขณะเดียวกันมันก็มีทีมต่างๆให้ความสนใจฟันไดอยู่เหมือนกันรวมถึงโมนะคะอันนี้ก็ไม่รู้นะว่าดีลนี้จบไปหรือยัง หรืออาจจะรอประกาศทีเดียวตอนจบฤดูกาลตอนที่อะทุกคนอะเทรนต์อาจจะแยกย้ายสองคนอาจจะอยู่อะไรแบบนี้นะคะหรืออาจจะอยู่แค่คนเดียวอันนี้ก็รอติดตามกันนะคะสำหรับสถานการณ์ลิเวอร์พูลแต่เขาบอกนะว่าซัมเมอร์ที่ถึงเนี้ย ลิเวอร์พูลจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือหลังมืออ่ะคือจะมีสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆอาจจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่ด้วยหรืออาจจะ อะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็รอติดตามกันแล้วกันนะคะแต่เขาบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับลิเวอร์พูล